ครับต่อจากเมื่อกี้นะครับ คือ สาเหตุที่จริงๆอาการนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับ เจอกันได้เรื่อยๆนะครับ อาการนี้คือการเช่นแอมเปิดไม่ติดแอมดับแอมช็อตนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ไฟเปิดไม่ขึ้น connect บลูทูธได้แล้วก็ไฟไม่ติดนะครับอะไรเงี้ย แต่ คือที่น่าสนใจตรงนี้ก็คืออันนี้ครับ เนี่ยพอช่างโต้งแกะ sink ตัวนี้นะครับ แกะ sink สีดำออกมานะครับ แล้วช่างโต้งก็ใช้ เลนส์ส่องดูนะครับ คือมันอันนี้ครับ เนี่ย มันเห็นไอ้นี่นะครับ เนี่ย ก็คือเนี่ยเบื้องต้นนี่คือเนี่ยตรงนี้ครับ เราจะเห็นแบบเหมือนมีวงดำๆรอบๆนะครับ เนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยไอซีตัวนี้ร้อนจัดเลยนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ย เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะตรงนี้สังเกตดูสีนะครับ ตรงนี้จะปกตินะครับ ก็คือสีที่แผ่นปริ้นนะครับ จะแบบ สีปกตินะครับ แต่อันเนี้ยคือสีแบบ คือดำๆเหมือนแบบเหมือน มันโดนความร้อนสูงมันจะไหม้อ่ะนะครับเนี่ยครับดำๆนะครับ แล้วพอซูมเข้าไปอีกนะครับ นี่ เจอเศษลวดนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวนะก็ทั้งตรงมือใช้มือถือสั่นหน่อยนะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ เนี่ยครับ เนี่ยคือเนี่ย คือมัน เป็นแบบอาการที่แบบ ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเราแบบ พลาดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือลวดมันที่เราเศษสายไฟที่เราตัด จากที่เราเดินสายอะไรเงี้ยครับ แล้วมันกระเด็นเข้าไปข้างในอ่ะ นะครับ แล้วมันก็ไปช็อต เนี่ยครับ อาการเนี้ยเนี่ยครับ มีสองเส้นด้วยนะ มีตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยคือช็อตไฟเข้าเนี่ยคือมันทำให้เรา อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่แบบช่างแม่งตกม้าตายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย <laughs> เนี่ยครับ ก็เลยทำให้แอมเราช็อตไปเลยนะครับ ก็คือเบื้องต้น เดี๋ยวลองเอาสายไฟออกดูที่มันจะหายช็อตไหมนะครับ โอเคครับ ชัดเจนครับ นะครับ ยกตัว U2 ออกเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าติดปกตินะครับ ดังแต่เบส เดี๋ยวเราหาตัวนี้มาใส่นะครับ จบงานนะครับ สำหรับงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ZK TB21 นะครับ สาเหตุก็เส้นลวด ฝอยๆที่เราตัดทิ้งไปนะครับ มันปลิวเข้าไปนะครับ แล้วทำให้ช็อตนะครับ อาการนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ระวังกันนิดนึงนะฮะ ซึ่งมันเป็นไม่น่าเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ เวลาตัดสายไฟก็ตัดข้างนอกตู้นะครับ <laughs> เสียดายนะฮะเนาะนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแอมป์ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้
Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ